เราจะมา Cure แก้วไม้แห้งๆแบบนี้ให้พร้อมสำหรับการชงมาเต้กันค่ะ ก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิป Cure แก้วด้วยเนยไป แล้วก็มีหลายๆคนมาแนะนำวิธีอีกมากมายเลยที่สามารถช่วยป้องกันการแตกร้าวของไม้ได้เหมือนกัน ซึ่งวันนี้เราจะมาลองอีกวิธีนึงนั่นก็คือการใช้น้ำมันมะกอกนั่นเอง ขั้นตอนเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยค่ะ ต่างกันแค่ที่ใช้น้ำมันมะกอกแทนเนย ซึ่งส่วนตัวเราว่ามันดีกว่าการทาเนยอีกนะ เพราะเนื้อไม้จะดูดซับน้ำมันได้เร็วกว่า เราจะคลึงๆแก้วให้น้ำมันไหลมาเคลือบทั่วบริเวณไม้ด้านใน ถ้ามีน้ำมันเหลือก้นแก้วแนะนำให้เททิ้งนะคะ ของเรามีเหลือก้นแก้วนิดหน่อยพอตั้งทิ้งไว้ข้ามคืนปรากฏว่าน้ำมันมันซึมออกมาใต้ก้นแก้วเลยค่ะ จากนั้นก็เอาทิชชู่หนาซับน้ำมันส่วนเกินออก แล้วก็ให้ใช้ชามาเต้ที่เราดื่มเสร็จแล้วเนี่ยเทอัดลงไปในแก้วให้แน่นๆ แก้ว2ใบนี้แม่สามีเราเพ้นลายให้เป็นของขวัญจากอาเจนนะคะ รูปทรงเก๋มากๆบ่มชาแบบนี้ทิ้งเอาไว้อีก1คืน จากนั้นก็เทชาทิ้งล้างน้ำซับให้แห้ง อย่าเผลอไปเช็ดนะคะ ซับๆก็พอ เพราะถ้าเอาทิชชู่ไปเช็ดไปขัดกับไม้เนี่ยมันจะมีขุยทิชชู่ติดตามร่องไม้ซึ่งเอาออกค่อนข้างยาก ทีนี้เราก็ได้แก้วไม้พร้อมนำไปชงมาเต้แล้วค่ะ การดื่มชามาเต้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้แก้วไม้แบบนี้นะคะ ใช้แก้วอะไรก็ได้เลย ซึ่งแก้วไม้ถือเป็นหนึ่งในวัสดุที่นิยมนำมาชงมาเต้กันเพราะช่วยให้ชามีรสนุ่มขึ้นค่ะ